โอ้ได้แล้วพี่น้องเบิ่งนี่ป้า เหี่ยวอหลีพี่น้องป้าเบิ่งนี่ ดึงพอที่สุด สุกแล้วเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้สดๆใส่จักจั่นพี่น้องป้าใส่ผักคะหอมขนาดเลยมาเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิไปหาหน่อไม้แกงใส่จักจั่น สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อมื้อนี้น้องโตเกียวกะสิไปหาหน่อไม้ยามแลงเนาะพี่น้อง มันก็สิอึดแหน่จักหน่อย แต่ว่าเฮาก็สิไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิพอแกงอยู่บ่แต่ว่าเฮาสิแกงใส่จักจั่นเนาะพี่น้อง รับรองว่าแซ่บแน่นอนมื้อนี้เนาะเฮาเห็นปลาล่อปลาแลอยู่พี่น้อง แต่ก็สิน้อยสิหลายส่ำใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ พี่น้อง เบิ่งนี่ เด้อ นี่ๆๆ โอ้ แหนงใหญ่พี่น้องเบิ่ง อวบๆเลย นี่ นี่ ปลา พี่น้องเบิ่งนี่ คักขนาดนี่อีกแหนงหนึ่งข้างใน เดี๋ยวเราสิหาให้เบิ่ง ข้างในสิ อะ เดี๋ยวเออเออ เหี่ยวอหลีพี่น้องปลาเบิ่งนี่ ดึงพอที่สุด อือหือ ทั้งใหญ่ทั้งยาวพู้ เฮาก็สิหักเอาเลยเนาะบ้องเพิ่นตัวนี้พี่น้องตะปูดมันนี่ หน่อไม้กิมซุงค่ะเป็นแบบนี้แหละ ก่อนเพิ่นสิออกหน่อเพิ่นก็ออกตะปูดแบบนี้เพิ่นก็ยาวขึ้นเป็นหน่อเนาะเฮาก็สิตัดเอาเลย โอ้โห แสดงว่ามื้อนี้เฮารอดแล้วพี่น้อง ได้พอแกงแน่นอนเนาะมื้อนี้เบิ่ง ตัวนี้ให้ง่ายตัวนี้ โอ้โหสองอันพู้นเดี๋ยวเอาตัวลุ่มก่อน บ่ได้แข็งเลยพี่น้องอ่อนๆเลย มันอยู่ติดดินเนาะตัวนี้ เอ๊ออกแล้ว นี่ได้แล้ว ตัวนี้วันนี้ป้านี่ตะปูตัวในนี่ นี่ มันยาว เอาตัวนี้ก่อน อือหือ อ่อนขนาดเลยพี่น้องเบิ่งนี่ หน่อมันอันนี้เสือนี่ อืม นี่ตัวนี้ นี่โอ้ เดี๋ยวแหนงเพิ่นตัวนี้ พี่น้องหนามกูดแดงเลยบ่เจ้านี่แดงบ่น้อง
หึ บ่ได้แดง
แสบเลยมันหวาย ดูพี่น้องนี่ตัวนี้ นี่ โอ้พอได้แกงอยู่ตัวนี้ นี่
หน่อนางหญิง
หน่อ อือหือ โอ้ได้แล้วพี่น้องเบิ่งนี่ว้าคักขนาดอ่อนแห้งได้แหนงเพิ่นนี่ ไปกวบเลยโอ้แหนงใหญ่พี่น้องนะ แหนงใหญ่แห้ง อือหือ ตัวยาวขึ้นอีกค่ะก็มี
อวบมาก นี่ตัวเขียว นี่ มันจุกกันเลย
นี่ตัวนี้พี่น้องนี่ ตัวนี้ ยาวเลยโอ้โห เบิ่ง ดึงลงมา
เป็นเมตร
นี่พี่น้อง ตัวนี้ให้ง่าย นี่ป้าก่อเดียวได้หลายเลยพี่น้อง กระปูดเพิ่นนี่ แล้วหน่อเพิ่นนั่นแหละถ้าว่าดินถมนี่พี่น้องเพิ่นก็จะออกเป็นหน่อยาวขึ้นมาเนาะ นี่หักตัดเอาเลย ติดกันเลยตัวนี้ นี่
ได้แล้วแหนงหนึ่งอ่ะ
โอ้มันจะแหนงอวบพี่น้องคักขนาด โดนๆเฮ็ดเทื่อหนึ่งพี่น้องมันก็ออกประมาณนี้แหละน้องไม้บงบงหวานเด้อพี่น้องอันนี้บ่แม่นบงขม อ่าพี่น้องมาเบิ่งมีจักจั่นพร้อมนี่จักจั่นที่เราสิแกงใส่กะ นี่พี่น้อง หน่อไม้ก็ได้หลายเติบเฮาสิมาเปาะแล้วก็ซ้อมเนาะพี่น้องมาเบิ่งว่าสิได้ ประมาณใดเพื่อซ้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่น้องจักจั่นแล้วก็หน่อไม้มื้อนี้เนาะเฮาสิแกงใส่กันป้าได้หลายเติบพี่น้องหน่อไม้ก็ได้เฮาก็สิเอามาต้มเนาะต้มเย็นน้ำน้ำหนึ่งพี่น้องหน่อไม้ยามแลงนี่ต้องเย็นน้ำเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันขมเนาะนี่ ลงไปต้มเลยเออเออโอ้ ไฟแห้งขนาด หลังจากที่เราต้มหน่อไม้แล้วเนาะพี่น้อง ต้มจืดแล้วก็เย็นน้ำออกเนาะ น้องโตเกียวก็สิเอามาใส่น้ำยานางแกงบัดนี้พี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อเรียบร้อยเนาะ นี่ ยานางแก่แล้วปั่นเอาพี่น้องเลย ยานางเขียวขนาดเลย พี่น้องแม่เพิ่นกินอันจักจั่นดิบ
แซ่บ ของมันมีรสมันนัวนะ
ตำใส่หมากอันม่วงสอนะแม่เนาะ
อืม
แม่เพิ่นมักกินอันตำจักจั่นใส่มะม่วงสอนะพี่น้อง
อืม
แต่ว่ามื้อนี้หั้นยังบ่ได้ตำ สิเอามาแกงใส่หน่อไม้ก่อนเนาะ นี่ เครื่องแกงเราพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ นี่มีผักคะ มีเห็ด มีหมากบวบ นี่ สิเอาเห็ดลงไปเลยเนาะ เดี๋ยวสิซ้อมก่อน ใส่แป้งนัวลงไปพี่น้อง แล้วก็ใส่ปลาแดกบัดนี้ เกลือแล้วแม่นเราใส่ในอันข้าวเบื่อแล้วเนาะ ใส่ปลาร้าหอมๆลงไป ปลาแดกหอมๆพี่น้อง นี่ หอมขนาดเลย นี่ ปลาแดกปลาน้อยพี่น้อง หอมคัก ใส่เห็ดใส่มะอึลงไปพี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็มีผักคะหลายหลายพี่น้อง ใส่หอมๆเด้อมื้อนี้เนาะ มักผักคะแล้วก็มักกระเจี๊ยบมักบวบนี่พี่น้อง ถ้าใส่น้ำหลังเนาะ หลังจากเห็ดสุก นี่มักกระเจี๊ยบก็สิใส่ลงไปเลย ผักคะก็หอมๆโลดนี่ ใส่จักจั่นลงไปเลยบัดนี้นี่ ใส่ยั่วๆเลยพี่น้อง จักจั่นเฮา โอ้โห พี่น้อง จักจั่นใกล้อยากสุกแล้วเราก็สิใส่หมากกระเจี๊ยบใส่หมากบวบลงไปเลยนี่ เพราะเครื่องหลายขนาดเลยพี่น้องมื้อนี้ ผักคะไว้ใส่น้ำหลังเนาะ เดี๋ยวรอให้อันนี้สุกจักหน่อยก่อน บวบสุก หมากกระเจี๊ยบสุก นี่ น้ำก็พอดี ตุ้งตวงเลยพี่น้องนี่ ป๊าดโถ สดคักๆ อากาศก็บ่ได้ร้อนเลยพี่น้องมื้อนี้ อากาศกำลังดีเนาะ สดน้ำร้อนๆพอดีเข้ากันเลย อากาศเย็นๆพี่น้อง ป๊าพี่น้องเบิ่งเป็นตาแซ่บขนาดเลย บัดนี้น้องโตเกียวก็สิเอาผักคะลงไปเลยเนาะพี่น้อง เพื่อผักคะเพิ่นออกกิ่ง นี่ เอาลงไปแบบนี้เลย แกงแบบบ้านๆพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาดนี้เอาผักคะลงลุ่ม อืม จักจั่นก็เป็นโตเป็นโตเนาะ มากระเจี๊ยบก็ในสวนเรานี่แหละพี่น้องนี่ โอ้หอมเนาะ คะลงไปได้ให้หอม อืม น้ำก็พอดีเอาตัวเอาตัว คักขนาดเลย
มันปิ้งกับคุณสิ
สุกแล้วเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้สดๆใส่จักจั่นพี่น้อง ป๊าใส่ผักคะหอมขนาดเลยมาเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงนำครอบครัวสาวลาวเชโนเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ ซีมแล้วเมื่อกี้นี่แซ่บแซ่บพี่น้อง สบายด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ี
สบายดี พี่น้อง เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ลาวอยู่ต่างประเทศ มากินแกงหน่อไม้ <laughs> ข้าวแลงน้ำก๋วยเตี๋ยวแกงกับตัวน้อง
ใส่จักจั่น
แกงใส่จักจั่นบ่ลูก
ว้าแกงใส่จักจั่นอืม
อืม
แม่ชิมดู มันร้อนจัดการ
คักขนาดเลยพี่น้องบ่มีจิโร่ใส่จักจั่นก็สุดยอดแล้ว
มาเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
อืมใส่หมากกระเจี๊ยบนำ
แซ่บแซ่บ อืม พอดีแบบ อืม อืม
อืม
ใส่น้ำบ่หลายพอดีเนาะ
อ่าบ่น่าเชื่อว่าหน่อไม้เราได้หลายปานนี้เนาะ
กลมกล่อม
อืมมันออกแล้ว
บ่หลายแรง
อ้าว ออกหลายเนาะ เขตฝนตกมาห่ำเทื่อหนึ่งอืม
เพิ่นกำลังออกหน่อ อืม จักจั่นก็หอม
อืมพี่น้อง
มันจะก่อนนั้นอะไร
ขอหมากกระเจี๊ยบ <chuckles> สดร้อนๆกับบรรยากาศแบบหนาวๆเย็นๆ
มื้อนี้บ่ร้อนเลยเดะพี่น้องหนาวเย็น
อืม ไคกว่าวานนี้หน่อยหนึ่งเนาะ
เพราะอันนี้นะ
อืม
นี่จำได้ไม่ได้
มากระเจี๊ยบสดๆพี่น้อง
อืม
จากสวน
กินตอนจักจั่นก่อน
อืม
อืม
บ่าวอ้ายนะเพิ่นติดต่อมาแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าปลอดภัยอยู่
แม่นพี่น้อง บ่าวอ้ายยังบ่ลืมแม่หวาเด้อพี่น้อง คือตอนที่เพิ่นไป อั่น ไปกรุงเทพแรกแรกใหม่ใหม่หั้นนะ ช่วงที่สร้างบ้านแล้วพี่น้อง ไปแบบบ่บอกไผเลย
อืม
แล้วเพิ่นมาเล่าให้ฟังนำหลังว่า เพิ่นหั้นไปจนฮอดครึ่งทางแล้วคิดฮอดแม่หวา คิดฮอดแม่พี่น้อง เพิ่นเล่าให้ฟังตอนที่เพิ่นไปทำอิฐน่ะพี่น้อง
อืม
ไป อั่น กรุงเทพหั้นนะ แล้วเพิ่นติดต่อมากับผู้ชายเนาะพี่น้อง โดนโดนติดต่อมาเทื่อหนึ่ง แต่ล่าสุดนี้เพิ่นติดต่อมาแล้วก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ แบบว่าคิดฮอดแม่นะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ฝากเงินให้แม่หวานำพี่น้อง เท่าใดแม่
พันหนึ่ง
ประมาณ
กับ
พันหนึ่งกับสี่แสน
อืม
สี่แสนกีบพี่น้อง
ประมาณล้าน ล้านกีบ รวมเบิดเนาะ
อืม
พันกว่าบาทพี่น้อง แบบคันสิเว้าแล้วก็
พันห้า
แม่น
ประมาณพันห้าร้อยบาท
แม่เพิ่นก็ดีใจเนาะพี่น้องที่ว่าลูกชายบ่ลืมแม่ เพิ่นเพิ่นกำลังคิดฮอดลูกชายอยู่พอดี เป็นจั่งใดน้อลูกชาย
อืม ถ้าช่วงใดแม่ว่าจ่มหาโลด ลูกทางพู้นคิดฮอด แบบ อั่น คิดตะนึกขึ้นมาโลดโอ้แม่จ่มหาบ่จัก
อืม
คิดฮอดแม่เดะบัดนี้
ย้านแม่นอั่นแม่ว่าจ่มคิดฮอดแล้วเพิ่นแบบว่าจามบ่หรือว่าเพิ่นร้อนหู
อืม
แม่คิดฮอดบ่
สิสิสิรู้สึกได้เนาะ สิมีเซนส์เนาะ
แม่น
อืม ปิดละ
อืม
หมากกระเจี๊ยบก็คืออยากแก่แก่เนาะ
บางหน่วย
อืม บางม่วงอืม
กินในเหรอ <chuckles>
ตัวนี้อ่อน
พันธุ์ใหม่ค่ะคัก
เนาะอ้อหน่วยใหญ่พันธุ์
อืม
อ่อน
บ่
พันธุ์ญี่ปุ่นบ่
อืม
ต้องทานที่เขา
กระเจี๊ยบญี่ปุ่น
ต้องเขา
อืมก็ของแม่เนาะ
อืมจ้ะ
อือ ยำตอนบักเผ็ด
อืม แม่ทำเผ็ดเผ็ด
แม่
เราอยากยำอยู่เดะ
แม่เอากินมะกระเจี๊ยบนี่
จักหน่อยหนึ่ง อืม
แม่กินตอนจักจั่นนี่อืมหอม
แม่นจักจั่นเจ้าบ่มักป่นบ่ เจ้ามักคั่วกิน
มักอะไรมักเบิด
บ่
อืม กินได้เบิด
ตำใช่มั้ย
อืมตำใส่มะม่วง
ม่วงเนาะ
อืมตำก็แซ่บ
กินใช้หน้าก่อน เอามาตำเนาะ
เว้าพื้นบักมี่พี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อบักมี่สีนี่
อืม
แม่นแดงสุริยา
โดนอีหลีเพื่อสิเห็นเนาะ
มักมีแดงสุริยาพี่น้อง
ไปตลาดเซโนสาวสุก็ยังบ่ได้สู้เห็นเลยเดะนี่พี่น้องสีนี่ เห็นแต่สีเหลือง
เขาซื้อมาย้อนว่าอยากได้แนวเพิ่น
อืม
สิเอาแนวเพิ่นเพาะ เพาะอะไรคะแนนต้นมันใหญ่เราสิกางกิ่งเอาเนาะพี่น้อง อืม
แต่เก่าเพาะในมักมีหาง่ายง่ายได้เนาะ
งาม
เรากินตอนยังน้อย ซำไว้เกิดพี่น้อง
เกิดง่ายเพาะง่าย
อืม อืม ผักคะหั้นนะ
ผักคาแซ่บเลย
ยอดใหญ่คักอีหลี แม่คนเป็นไอนี่ผิดบ่ผักคะ
โว้
ผิดเนาะ
โห
ได้ลูกกระพริบเป็นไงกระพริบมันได้ลูกแล้ว
ได้ลูกก็ผิด
อืม
อยู่เฮือนนั้นเราบ่ต้องเอามาแกงเฮือนได้ลูก
พี่น้อง
ขิวเนาะ
ข้างเรือนแกงกลิ่นโซยมายังผิด
ได้
ได้กินกับเพชรเพชรกำ
อืม ผิดกรรม
คนได้ลูกเนาะพี่น้อง
แม่ลูกอ่อน ผิดที่สุดเลย
ในลักห้ากับพิษกินข้าวเน่าที่เฮือนไกลเอามาแกง
โอ้
อืม จนเสียชีวิต
เสียชีวิตเลย
อืม
ไปออกลูกห้องหมอมามาแล้วไปแกงไปค้าให้แม่นี่
เผ็ดบัดนี้
อืม เป่ามาแล้ว
งามเนาะสีนี้เนาะ งามแฮง
เพิ่นเอิ้นว่าใจ อ่า สีบัวเนาะ แม่นบ่แม่
แดงสุริยาเพิ่นเอิ้น
แดงสุริยา
แม่นบ่ชม
ส้มเนาะ
อืม
สีส้ม
ใจส้ม
สีส้ม ส้มสุริยา <chuckles>
อืม
เอาเลยโบ้
เอาเลย
อืม น้องน้อยอะ อดใจรอบ่ไหวแล้ว อยากซิมแล้วว่าหวานส่ำใดเนาะสีเพิ่นเป็นตาหวานแซ่บ
อืม แต่ว่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน
ใยเพิ่นบ่ค่อยมี
อืม
ตะกี้หั้นนะเส้นเพิ่นก็ยังกินเบิ่งนี่พี่น้อง
กินได้
จ้อคักแฮง
อืม
สีนี่งามเนาะเปลือกเพิ่นหั้นนะ
เส้นเพิ่นก็เป็นสีเดียวกับเนื้อเลย
คือปกติสีส้มเลย
ยางก็น้อยได้
เออ
เหิม ๆ บ่จักนี่
สุกแล้วมั้ง
เดี๋ยวสิปาดใส่อันนี้เลยนี่
สุกแล้วบ่ อืม
อู้แต่มันงาม แดงสุริยา เห็นได้เพิ่นขายต้นมันนะพี่น้อง
คนการฮะ
อืม
ลองบ่น้อง
ลอง
เพาะนำ
อืม อยู่ตลาดหั้นเนาะ
ซื้อนำ
อยู่ อั่น เพิ่นขายอยู่ อั่น ตลาดนัดหั้นน่ะ อืม ลาวไทย พันไม้หั้นน่ะพี่น้องมีอะ
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
โดนใจเลยแม่วะ
แซ่บใส่จักจั่น
อืม
พักมันยังเป็นมีข้าว
ผักสะแงะ
หอมแย้
หอมแย่เลย
แซ่บเลยค่ะ
แม่เจ้ากินเส้นอันนี้มันจากเมื่อวานเส้นใหญ่มันนี่หวานหอมคือเดียวนี่
ตอนยังน้อยบ่ได้เหลือเรากินน่ะ
เส้นมันก็กิน
ซีมมังกร
เส้นมันก็กิน
ตัวหวานก็หวานตัวบ่หวานก็บ่หวาน
เส้นมันก็หวานหวาน
อืม อันนี้นะโน่
จักสิมีในหรือบ่
อืม มีในอยู่บ่ บ่แม่นลีบบ่
อืม มีอยู่
แกะกินอีกอะไรยัง
หอมขนาดเลย
เอามือให้
เสียดายเล็มกี่ดิ
ติดเปลือกบ่ทาแกะกินกินนี่
จากเลยยังพอได้ยำ
แซ่บอีหลี
บ่
อืม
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 นี่พี่น้องเส้นอันนี้มานี่สาวสุกกินนี่ มันสิมีเส้นใหญ่เส้นหนึ่ง
มันแข็งยังพอเลยฉันฉันยังบ่หวานปานใด
อืม อืม เส้นมันก็ยังหวาน
อืม
อืม
ว่า
มาเอาซิมึงส่วนมัน อืม
อืม
อืม มันจะมีเส้นใหญ่
ในเพิ่นก็ต่างเด้อโตเกียว
เออ
อ้าว
ยาวๆน้อยๆเนาะ
อืม
น้อยเนาะ
อืม
คิดว่าในลีบที่แท้ในเพิ่นน้อยแนวนี้
มีแต่เป็นบัวเป็นบัวเส้นบ่ค่อยมีเลย
อืม แซ่บ ๆ
อืม
คักเนาะ
บ่ได้หวานแรงเนาะ พอดีกิน
เออบางอันก็เกือบบ่มีใน
บ่ได้เละเดะ
บ่เละเลย
คือมันบ่ได้
อืม ใส่ถุงไว้
ใช่นี่แหละ เพราะ
อืมหมาเปล่าน้ำน้ำผักละ อืมแซ่บ
อืม เอาขี้ดินใส่ถุงยางดำหิ้วมาใส่มัน
แม่กินเส้นมันเอามันจะบ่หวานแฮง
ฮะ บ่แท้
ลองชิมมองเลย
<laughs> น่าติดคอนะแม่
กินแล้ว
บ่แซ่บบ่
บ่
ให้จะไม่กินเส้นมัน
<laughs> แต่ก็บาปแม่เพิ่น
กินอันนี้มันหวานเด้ตอน
แม่ก็บอกกิน
ตอนเช้าจังกิน
หนักแม่ก็กินกาบกินนะ ทุกเดียวมันจะบอกให้กินเส้นสองเทื่อล่ะ
แขวแห้งบ่ดีมันบ่ให้กินเส้นเนาะแม่ บ่ดีคาแขว
มันหวานจะกินหลาย
บ่กินหลายตอนแลงตอนเช้าจะกิน
ตอนเช้าจังกิน
กินสองอันเท่านี้ก็พอ
นี่นะมันสิมีเส้นแบบนี้ที่ว่าติดใกล้ๆกันเนาะน้องน้อย
เป่า เป่า
นี่เด้ แบบนี้กินได้แซ่บ
เป่า
แซ่บอีหลี
เนื้อเพิ่นแบบกรอบๆเลย
หนุ่มอย่าลืมเนี่ยเอาใส่ถุงแยกไว้เด้อ
โอเค
ลืมไม่ได้นะ
จัดแล้วละเดือนห้า
อืม
โอ้ยจะจัดมัน
เนี่ย
ทุกเดือนเอาก็จัดเลย
พอดีน้ำฝน
อืม เราก็จะไปจ่ายไว้คือกัน
จัดแฟน
มีหลายเท่าใดแฮ่งดี
เงามากคลายเข้า คลายเข้าตายแล้วมันก็มีขึ้นโลก
ต้องนี้มีแต่ยกโป้
ก็ว่าแซ่บ <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องอยู่
อิหยังอิหยังก็แซ่บไปเบิด
หาแต่แนวแซ่บๆเด้มาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมก็ได้
วัยรุ่นขึ้นใหม่
แนวบ่แซ่บก็บ่เอา
วัยรุ่นขึ้นใหม่พี่น้องกินหยังก็แซ่บ
อืม
อืม ไม่มันไม่เอาไว้
ค่ะวันนี้ก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเก็บไว้กินอีกมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อ สบายด
สบายด
สบายดี
สบายีดี
ีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย